สวัสดีครับกระผมนายชินพัทนุตนมนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4โรงเรียนรัตนาธิเบศร์เกียรตดมูเกียรตดมูคือรูปหน้าของอสูรกายที่มีลักษณะดุร้ายตนหนึ่งในลัทธิฮินดูซึ่งปรากฏแต่เพียงส่วนศีรษะและริมฝีปากส่วนบนเท่านั้น มักพบประดับอยู่บนยอดของซุ้มหน้าต่างหรือประตรูหรือทำเป็นรูปประดับหัวเสาตามเทวสถานต่าง,างๆโดยเฉพาะเทวสถานพระศิวะต่อมาภายหลังนิยมใช้ประดับตกแต่งสถานศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปทั้งที่เป็นของาศาสนสถานฮินดูหรือาศาสนสถานในาศาสนาพุทธและยังใช้ตกแต่งพระราชวังในลักษณะที่เป็นเครื่องหมายของผู้พิทักษสถานที่ หรือเป็นเครื่องรางมงคลคุ้มครองสถานที่นั้นให้ผลจากความชั่วร้ายต่างๆรูปเกียรติมุกในสมัยแรกสมัยแรกกล่าวกันว่ามีลักษณะคล้ายหน้าคนแต่จากพัฒนาการทางศิลปะในสมัยต่อมารูปนาเกียรติมุกมีลักษณะเปลี่ยนไปคล้ายหนาสิงโตมากขึ้นและในที่สุดเปลี่ยนไป เป็นหน้าคล้ายอสูรกายในภายหลังทางอินเดียตะวันตกในลัทธิฮินดูมีนิยายปรามปราเล่าสืบกันมาว่ามีอสูรตนหนึ่งชื่อชะลันทรนผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองมารเดสราบว่าพระศิวะจะเข้าพิธีอภิเษกสยุมพรกับนางพระราวดีผู้งามเลิศในจักรวาลอสูรจึงส่งราหูเป็นทูต ไปแจ้งให้พระศิวะยินยอมส่งนางพระวดีให้แก่ตนเพราะสำคัญตนว่าเป็นผู้สมควรจะได้นางพระวดียิ่งกว่าผู้ใดทำให้พระศิวะทรงโกรธแค้นจนถึงกับบันดาลให้เกิดอสุรกายที่ดุร้ายมีหน้าคล้ายสิงมีลิ้นยาวตัวผอมเกรงและมีความหิวกระหายเป็นนิดขุดขึ้นระหว่างคิ้วของพระองค์ และพระองค์สั่งให้อสุรกายนั้นจับราหูกินเสียราหูมีความกลัวเกรงต่อสุรกายจึงร้องขอให้พระศิวะไว้ชีวิตตนซึ่งพระศิวะก็ทรงยอมเมื่อ,อสุรกายจับราหูกินไม่ได้ก็ทูลขอสิ่งอื่นที่ตนจะกินแทนราหูเพื่อดับความหิวพระศิวะ จึงสั่งให้อสุรกายกลืนกินร่างของตนเองซึ่งอสุรกายก็ทำตามโดยกลืนกินร่างกายและแขนขาจนสิ้นเหลือแต่ส่วนศีรษะและริมฝีปากโกลพระศิวะเห็นดังนั้นก็มีความสงสารเห็นในความพักดีเชื่อฟังจึงประทานพรให้อสุรกายนั้นมีชื่อว่าเกียรติมุกและให้มีที่อยู่ อย่ซุมประตูทางเข้าเทวสถานพระศิวะเกียรติมุกนี้บางทีเรียกว่าหน้ากลางซึ่งหมายถึงผู้กลืนกินเวลาทุกขณะในโลกที่ไม่อาจเรียกกลับคืนมาได้พัชนะอุนประดิษฐ์ขอบคุณครับ